สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเดินห้างนะคะ นี่ภายในห้างโรบินสันค่ะ เดินดูไปด้วยกันนะคะ ร้านขนมค่ะ สามชิ้นร้อยนะคะ ห่อเดียวสามสิบห้าบาท นี่ค่ะ สามกระปุกหนึ่งร้อยเดียว สามกระปุกหนึ่งร้อยบาทนะคะ ซื้อเป็นของฝากได้นะคะ สวยๆน่าทานค่ะ เดินชมไปด้วยกันนะคะทุกคน ค่ะขนมค่ะขนม นะคะ มีเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ ประเภทลูกอมนะคะ เป็นมะขามแก้ว บ๊วย ประเภทของเปรี้ยวต่างๆนะคะ อันเนี้ย สแกนได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบดองจาดองนะคะ ขาม มะขาม มะขาม น่าทานค่ะทุกคน นี่แคบหมู แคบหมูกากหมู เป็นชุด เป็นชุด น่าเป็นของฝากนะคะ สวยสวยงามงาม เห็นไหมคะทุกคน ไปค่ะ อันนี้ก็คือรถโชว์รูมขายรถนะคะ มีใครจะซื้อรถบ้าง เวสป้าก็มานะคะ ไปค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะทุกคน ค่ะ อ่ะ ข้างล่างนะคะ ร้านขนมเมื่อกี้ค่ะ สวยงามนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะที่กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามนะคะพี่จงขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ไปเลยจ้า
ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เป็นร้านโอท็อป